ขั้นตอนการเช่า TSM Tool Pro 6 ชั่วโมง เข้ามาที่ tsmtool.com กดดาวน์โหลด เลือกตัวบนนะ มันจะเป็น TSM Tool Pro จากนั้นก็เลือกดาวน์โหลดได้เลย กดดาวน์โหลดไป คือตอนนี้ผมโหลดมาแล้วก็จะอยู่หน้าจอตรงนี้ จากนั้นเราแตกไฟล์ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ออกมา ก็กดติดตั้งไป ตรงนี้ก็กด next ไปเรื่อยๆเลย กด install จากนั้นเข้ามาที่เว็บ eliteunlock.shop สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อย จากนั้นเข้าสู่ระบบ ก็ไปเติมเครดิตอะไรให้เรียบร้อยนะ ค่าในนี้ก็ 75 บาทนั่นแหละ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงค้นหาตรงเนี้ยให้เลือกเป็น Digital Tool แบบที่เป็นแบบเช่าอะไร แล้วก็หาสินค้าที่เป็น TSM Tool Pro 6 ชั่วโมง กดเพิ่มในตะกร้า ไปที่ตะกร้า ยืนยันการสั่งซื้อ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูที่ประวัติการสั่งซื้อ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการนะ รอประมาณสักประมาณ 5-10 นาที หลังจากคำสั่งซื้อสำเร็จก็จะสถานะก็จะเป็นคำว่าสำเร็จอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของ Order Reply ก็จะมี Username แล้วก็ Password ก็เปิด TSM Tool Pro ขึ้นมา เอา Username เนี่ยมากรอก แล้วก็ Password จากนั้นก็กด Sign in เข้าไป ก็แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว 6 ชั่วโมง